ขับขี่ปลอดภัยกับคูโบต้าทั่งทองพิษณุโลกทำยังไงไปดูครับ
เพื่อความปลอดภัยอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัย
ก่อนสตาร์ทรถต้องบีบแตรก่อน
ก่อนลงจากรถต้องดับเครื่องยนต์ทุกครั้ง
ขับรถบนถนนอย่าลืมล็อกเบรก
ขับเกียร์ถอยหลังขึ้นทางลาดชัน